อ่ะเป็นไงบ้างหลังจากที่ต้องมาคู่กันมันต้องเขาเรียกไงต้องปรับจูนกันยังไงบ้างมองกลางลูก
อ๋อ
<laughs>
ครับผมก็มีมีคลาส acting เนาะเราก็
มีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปกันเยอะ
มีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ ค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆ
เยอะเยอะครับ
ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้สนิทกันมากครับผม
อืมใช้เวลาถ่ายทำนานนะต้องไปก็คือโลทั้งหมดอยู่เชียงใหม่หมดเลย
ไม่ครับ
ส่วนมากเอ่อจะเป็นภาพในอดีตครับ
ใช่
จะอยู่เชียงใหม่
เออ
ซะมากกว่าจริงๆตอนโตเอ่อตอนปัจจุบันก็มีครับ
เออจริงๆมันจะต้องแบ่ง part ยังไงมันต้องย้อนกลับไปปีสองพันสิบสาม
สิบสาม
สิบสาม
ใช่
เออมันต้องยังไงบ้าง
อ่าตอน สองพันสิบสาม มันจะเป็น part ของ
เกี่ยวกับอ่าใช่
นักเรียนเนาะตอนตอนเราเป็นวัยเรียนอะไรเงี้ยก็ มันก็จะมีบริบทสังคมมันอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่ทำให้เอ่อ mindset ของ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 แต่ละเอ่อตัวละครแต่ละตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะมี mindset แบบเป็นยุคนั้นที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงดีอะไรเงี้ยคือสังคมมันยังไม่เปิดเท่าทุกวันนี้ครับผมก็
อืมอืม
มันก็จะมีความคิดแบบนั้นอยู่
อืมจริงๆมีความเคอะเขินจากการใส่ขาสั้นมั้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันก็ปกติปกติครับปกติ
อ๋อคือฟุกรอดเลย
ปกติ <laughs> ก็นึกอ่าได้ได้ย้อนไปถึงวัยเรียนครับผมเพราะว่าตอนวัยเรียนก็ใส่ประมาณนั้น
อ่ะ อ่ะแล้วพอตอนนี้กลับมาใส่แล้วมันดูแบบเคอะเขินไหมหรือว่าเอ้ยมันยังได้อยู่
ก็จะดูตัวใหญ่ๆหน่อย
ผมผมเขิน ผมยอมรับผมเขิน
อะยังไงบ้างเนี่ยยังไงจูจูมันเขินยังไง
ขนหน้าแข้งพืบเลย
มันยังไงบ้างพอมันต้องใส่แล้วมันต้อง fitting แล้วมันรู้สึกว่ามันต้องทำยังไงให้มันหน้าเราไปกับชุด
โอ้โห
หมายถึงต้องทำ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ให้คนเชื่อไง
อันนี้ถามหรือด่า
ชี้นำเหรอคำถามเหรอมันยังไงบ้างมันต้องทำรู้สึกยังไงให้แบบว่ามันต้องไปกับชุดให้ได้อ่ะ
ก็เรามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วครับ ว่าเราเด็กพอ ใช่
เออเออเออ
ใช้ความมั่นใจของตัวเองล้วนๆเลย
เออ
สังขารตัดทิ้ง
อ่าอ่าอ่า
ใช้ความมั่นใจล้วนๆเลยครับ
อ่าอ่า
เข้า character
ใช่ครับ character ครับ
เอออย่างตอนสองพันสิบสามมันต้องเป็นยังไงบ้าง character นะตอนนั้น
คือมันก็มันก็เป็นยุคของเราตอนตอนเรามัธยมมันก็เป็นประมาณนั้นอยู่แล้วครับก็
ใช่ก็ก็แบบยังไม่มีโซเชียลเยอะเท่ายุคนี้ฮะก็จะ
อืม
เวลาเล่นอะไรก็จะไปเตะบอลเจอกันซะมากกว่าไม่ค่อยได้โทร
ใช่
อืมอืม
แต่เห็นว่าเป็นโรงต่างโรงเรียนด้วยใช่ไหมเป็นเพื่อนต่างโรงเรียนยังไงฮะ
ครับใช่
ก็เออ
ก็เหมือนคนนี้เขาไม่ค่อยมีเพื่อนนะ
ผมย้ายโรงเรียนบ่อยผม
<laughs> อ๋อ
คือตัวละครอาชีวิตย้ายโรงเรียนบ่อยครับ ผมก็เลยไม่มีเพื่อนแล้วก็บังเอิญมาเจอเขาที่ที่เอ่อเคียงหมูในตลาดของของแม่เราครับของครอบครัวเราก็เลย
อ่าใช่ ตลาดตลาด
แม่เอาบ้านเรารวยบ้านเรามีฐานะ
แบบ ค่อนข้างรวยครับ
อ่ะอย่าง
ค่อนข้าง
ค่อนข้างรวยมากครับผม
ถ่อมตัวซะด้วย
<laughs> ใช่มันก็เลยบังเอิญไปเจอเขาครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเป็นเพื่อนกับเขานะอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมฮึ
แล้วก็คือกี่ปีผ่านไปมาถึงกลับมาสิบปีผ่านไปป่ะถึงก็กลับมาเจอกันอีกทีป่ะ
ใช่ครับก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนตอนมหาเอ้ยตอนทำงานแล้วใช่ครับ
ใช่ว่าวัยทำงาน
ที่พูดถึง character แต่ละคนความยากง่ายมันอยู่ตรงไหน
ของผมเนี่ย คือมันจะแทบจะเล่นเป็นตัวเองเลย
อ่ะ ยังไงคือเป็นดาราหล่อรวย
คือ คือเป็น อ่าเป็นเออในเรื่องเรารับบทเป็นเป็นดาราหล่ออยู่แล้วก็มันก็เหมือนกับเราเลยอ่ะ
รวย อ่ะแล้วก็รวย
ใช่ก็แบบ
ใช่ด้วย
มีมีฐานะมีฐานะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ทำไมเสียงอ่อนๆใช่อะ
เออ ก็ก็ใช่ใช่ถ้ารวยไม่ทำงานเราตอนนี้ <laughs> ครับผมก็เป็นเป็นเป็นคนกวนๆด้วยใช่ก็เลยแบบใกล้เคียงกับเราอยู่ประมาณนี้ฮะ
เออ อืม
ไม่อยากจะพูดว่า
อ่า
ไม่อยากจะด่าเลย
ไม่มีการปรับนิดนึงเลยเหรอหรือว่าเอาตัวเราเข้าไปใส่เลย
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาตัวเราเข้าไปใส่ใช่
อ่า
ความกวนความ เอ่อใช้ความเป็นนักแสดงของเราเองเนี่ยแหละยัดเข้าไปลงไปครับ
อ่า ไอ้ยี่สิบที่เหลือคือ
อีก part ตอนวัยเด็ก
อ๋อ
วัยเด็กด้วยที่อาจจะแตกต่างนิดนึงซึ่งวัยเด็กผมก็ก็เป็นแบบเนี้ยตอนโตมา
หมายถึงไงวะไงวะ
วัยเด็กตัวตัวเองอ่ะ
อ่า
วัยเด็กตัวเองเราก็เป็นคนกวนๆอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นวัยเด็กของตัวอาชีวิตเขาจะเงียบๆนิดนึงจะเป็นคนชอบดูหนังชอบเสพงาน
อ๋อ
art ครับผม
อ๋อซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่อะ
ไม่มีในตัวเราเลย
<laughs> มีก็มีความเตะบอลอะไรอย่างงี้บ้างครับผมใช่
อ๋อ อ่ะฟุกล่ะน่าจะโดดคนละมุมโลกเลย
ครับ โดดโดดโดดแต่ก็จะมีคล้ายๆตอนวัยเด็กครับผมวัย flashback หน่อยซึ่งนิสัยก็จะคล้ายๆผมที่แบบ ชอบพูดอะไรผงผางอะไรเงี้ยนิดนึงนิดนึงแต่เวลาเวลาพูดกับเพื่อนเวลาพูดกับอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตอนปัจจุบันเนี่ยก็จะฉีกเลยเป็นหมอ
ใจพี่นี่ก็ชอบพูดคนเดียว
ศัพท์แพทย์ก็ต้องเยอะครับผมก็ต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง
อ่าการเป็นหมอในแบบฉบับของฟุกคือไงต้องสุขุมเรียบร้อยเก่งหรือว่า
ก็เก่งด้วยครับอ่าเก่งด้วยจริงๆต้องเก่งเลยแหละ <laughs> เป็นหมอ
อ่าอ่า
ครับแล้วก็มีความสุขุมเพราะเวลาเรา เจอกับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบมีเรื่องอะไรอันตรายอย่างน้อยหมอต้องใจเย็นไว้ก่อน
อืมอืมจริงๆต้องไปเขาเรียกนะต้องมีเข้าไปคลาสนะว่าจะต้องเรียนเป็นไงหมอทางไหนเพื่อที่จะให้มันสมบทบาท
ครับผม ก็มีคุณหมอครับผมคอยกำกับอยู่หลังหลังมอนิเตอร์ตลอดครับผมเพราะว่า มันไม่สามารถพูดผิดได้ถ้าพูดผิดปุ๊บการรักษาก็จะเปลี่ยนไปเลยศัพท์แพทย์บางแพทย์เอ่อบางบางคำเงี้ยก็ต้องพูดให้มันเป๊ะไปเลยประโยคนึง
อ่าอ่า
ครับ
จริงๆเราเป็นหมอทางไหนอะในเรื่อง
เป็นหมอ ortho ครับหมอกระดูก
แต่อ๋อไม่ต้องเจอเลือดไม่ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ต้องเจอเลือดไหมหรือว่าต้องอะไรหรือไม่ต้อง
ไม่เจอครับ
แล้วเรากลัวไหม
ไม่เจอ ก็ <laughs> ก็กลัว
เออ
กลัวกลัวครับ
เออ เล่าบรรยากาศตอนที่ไปถ่ายเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเก็บเป็นความลับมาก
อืมสนุกผมใช้คำว่าสนุกนะผมชอบอ่ะ
อืม
คือผมเป็นคนชอบเชียงใหม่อยู่แล้วชอบบรรยากาศเชียงใหม่คือมัน มันมีทั้ง feel เมืองทั้ง feel ป่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราได้ไปถ่ายทั้ง ทั้ง feel ที่เป็นในเมืองเนาะตัวโรงเรียนแล้วก็ขึ้นไปบนเขา อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่ามันมัน happy มันสนุกมากครับผมอยากให้ไปติดตามดูในซีรีส์ครับ
อืม อ่ะฟุกล่ะ
ครับ
ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างโล
สนุกครับสนุกก็ ไม่ได้กลับบ้าน
<laughs> อ๋อได้กลับบ้านตัวเอง
เอาเหรอ
เอากลับบ้านตัวเอง
ไม่อยู่อยู่อยู่ภาคเหนือครับอยู่เชียงรายแต่ก็ไม่ได้กลับนานก็เลยแบบเป็นจังหวะพอดีเราก็ได้ไปถ่ายด้วยแล้วก็แบบ
ก็คือก็พักกองแล้วก็กลับบ้านเหรอหรือไง
ได้ย้อน <laughs> ไม่ไม่พักไม่พัก
เอามา
ก็ได้นึกถึงบรรยากาศครับผม
เออ
ครับสนุกครับ
ที่จริงพอมาเล่นด้วยกันมันจะต้องปรับจูนกันยังไงบ้างทั้งสองคนเพราะแต่ละคนก็ไม่อ่ะฟุกเคยเล่นมาแล้วแต่ เราเป็นครั้งแรก
อ๋อของซีรีส์ใช่ไหมครับ
ใช่ซีรีส์วายอ่ะจูเนียร์อย่างเรื่องเปิดซิงอ่ะ
เออ ผม ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องปรับตัวขนาดนั้นนะเพราะว่าผมก็มองเป็น
ซีรีส์โรแมนติก
เป็นซีรีส์โรแมนติกเรื่องหนึ่งใช่ครับก็เป็นความรักของคนสองคนมันก็เหมือนกันใช่มันก็รู้สึกไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้น
อย่างฟุกล่ะ
ครับของผมก็เหมือนกันเลยฮะมันก็เป็นซีรีส์โรแมนติกครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนซีรีส์ หลายๆเรื่องครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เคร่งไม่ได้เกรงอะไรขนาดนั้นครับ
อ่ะไม่พี่ถามในความโรแมนติกในเรื่องมันเป็นแบบไหน
โอ
โอ
เพราะว่า
้ย
้
พี่ตั้งแต่พี่สัมมาไม่เห็นมีความโรแมนติกมีแต่ความขำมีแต่ comedy
คือในเรื่องโรแมนติกมากโรแมนติกมากจริงๆคือมันมี
ใช่
part โรแมนติกเสร็จต่อดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ไหนเรา spoil นี้โรแมนติกยังไงให้พี่คิดภาพออกจูแบบว่าเออเนี่ยมันโรแมนติกแล้ว
โอ้ อ่า
ขายขำอย่างเดียวเลยนะเราอะ
อ่าคือถ้าตอน ตอนวัยเด็กแล้วกัน
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์
อืม
ขึ้นบนเขาเขาเรียกเขาอะไรนะ
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
บนดอยบนดอยขึ้นดอย
ดอยสุเทพ
ขับขึ้นดอยสุเทพก็คือขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดอยสุเทพกันเลย
อ่ะแล้วยังไง
สองคนคือ มันก็เหมือนเป็น เป็นสองคนสองคนที่จีบกันแล้วก็คนสองคนที่จีบกันแล้วก็แบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมอแล้วมอไซค์มันเล็ก
มันเล็กมาก
มันเล็กมากแล้วเราต้อง
อ๋อมันต้องเบียดกันเบียดกัน
ใช
สอนใช่
อ๋อมีการ
่
เราเบียดกัน
แนบเนินนิดนึง
ใช่
อ๋อนี่คิดภาพตามเลยนะเนี่ย
<laughs>
เออโรแมนติกแล้วนะ
มันมีมากกว่านี้อยากให้ติดตามดูในซีรีส์ดีกว่า
พูดแค่นี้ก่อน
พูดไว้นี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะ spoil เยอะเกินไปฮะ
อ่ะแล้วเราอ่ะถ้าโรแมนติกของเรื่องนี้มันเป็นนิยามยังไงบ้าง
ครับก็ การได้อยู่ด้วยกันสองคนครับในในซีนก็
อืม
มันก็จะมีหลายๆซีนด้วยมันผมรู้สึกว่า ทั้งหมดที่เราอยู่ด้วยกันเงี้ยมันโรแมนติกครับ
อือฮึ
อื
ทั้งตอนเด็กที่รู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนจะรักกันแล้ว
ม
แต่ว่าสังคมมันทำมันทำให้เราไม่สามารถจะไปไปด้วยกันต่อได้อะไรเงี้ย
อ่าแล้วอีกอย่างเราก็
อือฮึ
เด็กด้วยด้วยความ
ใช่
character ตอนนั้นมันเด็กแล้ว
อือฮึ
มันเราไม่รู้ว่าไอสิ่งนั้นมันคืออะไร
อ่า
อือฮึ
ครับผม
ก็คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใจตัวเองชอบอะไรสองพันสิบสาม
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วพอมาถึงวัยปัจจุบันยุคปัจจุบันที่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
ใช่แล้ว ทำให้สองคนเนี้ย ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วก็เลยเนอะ
แล้วก็เป็นยัง
แล้วก็
ก็เลยเนอะ
ไงไปดูในซีรีส์ดีกว่าครับผม
ไม่แต่ก็มี
<laughs>
love scene ทั้ง
เอ็น ซี ค่ะ
เอ
เขาเรียก เอ็น ซี แล้วสิ
เอ็น ซี
โทษทีกับพี่แจ๊คเพิ่งมาค่ะ
อ่าเป็น เอ็น ซี Love Scene
เอ็น ซี เป็นยังไงเออเออ เอ็นซี
เอ็นซี เอ็นซี
เอ็นซีเอ็นซี
ครับผมครับผมเยอะมากเยอะเยอะเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะ
ไม่มีสะดุดล้มอย่างเดียวคือไปเลยใช่ไหม
ไปเลยมุ่งเลย
อ่า
หมู
มุ่งเลย
พุ่งเลย
ตั้งแต่ตอนวัยนักเรียนด้วย
มุ่งเลย ตั้งแต่อ่าใช่ตั้งแต่ตอนวัยเรียนเลยครับผม
ชีวิตมึงเหรอ
<laughs>
อินจังเลย ยังไงบ้างยังไงบ้าง เอ็น ซี ของคุณได้ไปต่อเป็นยังไงบ้าง
โหยมันมันพูดไม่ได้ดิ
คือ มันมัน มันเยอะมาก
มันเยอะมันเยอะ
ใช่ผมว่าบางซีนก็อาจจะต้องตัดออกเพราะ
นะครับ
ไม่งั้นพี่ถามเลยว่ากับร่วมงานกับพี่ออฟมาของพี่ออฟเขาดูจริงจังเขาดูไม่เล่นเสมือนจริงเขาเล่นจริงเลยตรงนี้เขาได้แจ้งเราให้ทราบล่วงหน้าไหมว่า
ว่าจะ on ไม่ได้ ฮะ ใช่ ครับ เราก็เล่นจริงครับ
อ๋อ
ครับผม
เรามีติดเรามีติดตรงไหนมะ
ไม่มีติดเลยครับ
ถ้าไม่ได้ติด
คือชำนาญหรือว่า
ก็ไม่เอ่อ
ตาม character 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 character
ตาม character ก็เรียนรู้มาจากผู้จัดการเยอะครับ
โอ้โห
เข้าซีรีส์ค่ะเข้าซีรีส์ค่ะ
อ๋อโอเค
เออเออ เข้าซีรีส์ค่ะ
อ๋อโอเค
โดนเผา
จริงๆไงเอ็นไหนอธิบาย เอ็น ซี ของคุณได้ไปต่อมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมต้องอธิบายยังไงให้ไม่ spoil เนี่ยตอนเนี้ยผมยังคิดไม่ออกเลย
เออ
เอาถึงความรู้สึกเราที่เวลาเล่นน่ะที่ผู้กำกับเขาบีบมาหรือว่าพี่ออฟบีบมาว่ามันต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่นตามอารมณ์จริงๆเลยครับณตอนนั้นเลยคือเล่นคิดตามตัวละครเลยว่าตัวละครเขาจะคิดแบบไหนทำแบบไหนก็เต็มที่เลยอาจจะมี blocking บ้างว่า เออต้องประมาณนี้นะถ้าตรงนี้นะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือเป็น feeling ของอารมณ์ณตอนนั้นเลย
ก็คือมาจาก
ของความรักของคนสองคนเลยครับ
เอออย่างนี้อ่ะ ฟุกเป็นไงบ้าง เอ็น ซี ให้ให้คำจำกัดความ
ก็ตอนแรกก็ยากๆหน่อยครับเพราะว่าเข้าด้วยกันครั้งแรกมันก็ take แรกมันจะ
อ่า
จะต้องโดนเรียกไปคุยก่อนครั้งหนึ่ง
นิดนึง
ไปบีฟก่อนว่าแบบเออมันต้องเป็นอย่างนี้นะท่าทางมือหรือว่า
อ่ะ
อะไรหลายๆอย่างครับผม
เขินกันมะเพราะนอกจอก็คือดู comedy มากเลยแต่พอ
take แรก take แรกเขินมาก
อือฮึ
เขินอะไรเขา
ผมหล่อ
แป๊บหรือนี่ฟุกไม่มาติดงาน เออรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาพูดอย่างเงี้ยตลอดเวลาผมหล่อบ้านรวยไม่ตอบนะพี่
คือ คือผมพูดอย่างเงี้ยในกองประจำเลยนะ
อ่า
อืม
แล้วก็ด่าผมทุกวันเลย
อ่าเหรอ
ด่าทุกวัน
เออ
รำคาญ
ไม่ถามว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เออ
เป็นไรนะ
เป็นอะไร
เขาฉีดยาแล้วทุกวันรู้สึกยังไงบ้างฟุกว่าเขาหล่อเขารวยเขา
เออ
เหมือนใน character แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ฟุกมีความคิดเห็นยังไงบอกมาได้เลยเดี๋ยวพี่ พี่ complain ให้
เขาก็หล่อแหละ
อ่
เออ
เอ
าใช่ใช่
อเขาก็หล่อ
พูดดูไม่เต็มปากนะฟุก ดูเหมือนแบบตอบต่อให้จบๆเหรอ
เขาหล่อเดี๋ยวเขาแกล้งผมไงเขาชอบแกล้ง
เอาเหรอ
อืม
ทำไมเราเป็นอะไรเจ้าถิ่นในกองเหรอหรือว่าไง
เราแกล้งทุกคนนะ
เออ
เราสเราอยากเห็น react ของแต่ละคน
อ๋อคือละลายพฤติกรรม
ใช่ละลายพฤติกรรมด้วยเราจะได้สนิทกันมากขึ้นครับ
อ๋อ
อยากเห็นทุกวันเหลือเกินนะเป็นวันที่ถ่ายนะ
จะได้สนิทกันทุกๆวันเนี่ย
เออแล้วคิดว่าทุกวันนี้เขาสนิทกับเราไหมหรือเราแค่สนิทกับเขาเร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 าถามเขาไหมหรือเช็คเช็คนิดนึงเช็ค
เออไม่แน่ใจ
เออเออ
<laughs> แต่ผมคิดว่าผมสนิทกับทุกคนนะ
อ่าอ่ะฟุก
ใช่
คำตอบมานำแล้ว
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาสนิทกับผมด้วย
โอ้โห
อ๋อก็คือไม่ต้องให้ฟุกตอบแล้วจบปิดคำถาม
มีคำถามตอบเอง
เอออ่ะแล้วความ
ช้าไปนิดเดียวตอบเองเลยเหรอ
ตอบเองเลย
อ่ะแล้วความดราม่ามันจะแค่ไหน
เออก็อย่างที่บอกครับคือตอนตอนวัยเด็กเนาะ
ใช่
บริบทสังคมมันไม่สามารถที่ทำให้
เปิดเผยได้
เปิดเผยได้ทำให้แบบไม่รู้ว่า
ใช่
ตัวตนของเรามันคือยังไงนะแล้วมันจะมันจะไปยังไงกันต่อนะ
ไอสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
มันก็เลย อืมใช่
เราก็ไม่รู้
คิดว่ามันจะหนักเกินไปไหมสำหรับคำว่าซีรีส์วายเพราะหลายคนจะมองว่าอยากดูสบายๆแต่พอมันมีดราม่า
ไม่ไม่ไม่หนักขนาดนั้นฮะมันก็มีแค่มีมาบ้างครับแต่ว่าผมว่าโดยรวมมันจะเป็นโรแมนติกมากกว่า
อืมแล้วกดดันไหมเพราะเขาบอกว่านี่คือซีรีส์วายเรื่องแรกที่ช่องสามเป็นคนทำ
กดดัน <laughs> ก็กดดันอยู่นะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกแต่ตอนแสดงไม่ได้กดดันหรอก
ทำนอง
แล้วนึงปุ๊บเดี๋ยวดูไหมอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้งั้นไม่พูดว่าอะไรพี่ไม่ได้ยิน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่กดดันเลยครับเก่ง
หมูโถ
อย่าไปพูดอย่างนั้น เราเบลไม่ได้สอนครับเบลสอนตัวเองค่ะ ปุ๊บก่อน บอกตัวเองค่ะไม่ได้สอนเลยเลย ปุ๊บพูดแบบกดดันซีรีส์หรือกดดันคู่เราหรือว่ากดดันอะไร
กดดันมันเนี่ยแหละ
เออ ยังไงบ้างอ่ะฟุกก่อนนะพี่ว่าน่าจะเออเป็นน้ำเป็นเนื้อก่อน
ก็กดดันที่แบบ ได้เล่นเรื่องแรกของช่องด้วยครับผมอันเนี้ยกดดันเป็นพิเศษเลยแต่ตอนแสดงก็
เออ
ในเรื่องก็กดดันแต่ว่าไม่มากเท่าคำว่าเรื่องแรก
เออ
ครับผม
เออแต่คิดว่า partner เราสามารถไปด้วยกันได้
ไปได้ไปได้ไปได้
เต็มเสียงนะเต็มเสียง
ไปได้ครับ
เออไปได้
เอออ่ะดู
ผมไปได้
ครับผม
เรื่องแรกของช่องซีรีส์วาย
ถามว่ากดดันไหมเอาจริงๆมันก็มีเล็กๆครับแต่ว่า ผมก็ทำทุกเรื่องให้มันเต็มที่อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบไปกดดันว่าเรื่องนี้ต้องต้องดีกว่าเรื่องนู้นนะคือคือเราเราทำให้มันดียิ่งขึ้นของเราไปเรื่อยๆในทุกๆเรื่องที่เราแสดงอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ
เราเราไม่ได้กดดันที่ตัวความเป็นซีรีส์ เรื่องแรกของช่อง อะไรเงี้ยเรากดดันเป็นตัวละครว่าไอ้ตรงนี้มันจะเล่นออกมายังไงนะแต่ว่าด้วยความที่ character มันไม่ได้ไกลจากผมมากผมก็เลยอาจจะรู้สึกว่าไม่กดดันมาก
เลยยืนยันว่าหล่อรวย
หล่อ
รวย
หล่อมากหล่อมากๆโอเคครับผมใช่
หล่อมากๆโอเค
ใช่ไปอยู่กันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
สุดท้ายแล้วฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้ว
ปีหน้าครับฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะครับน่าจะได้ดูกันต้นปีหน้าแน่นอนครับผม
ต้นปีต้นปีหน้า ครับ ครับผมครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับเรื่องซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับผมก็มันจะมีเรื่องราวความรักแล้วก็มีดราม่าครับผมก็จะได้เห็น
อ๋ออ๋อ
ในหลายๆมูดของพวกเราสองคนแล้วก็ของอีกหลายๆคู่
คู่อื่นด้วยใช่ครับ
ครับผมก็อยากให้ติดตามครบรสแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
งานอินเสิร์ตครับ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ น้องอินเสิร์ตเลยจ้า
หล่อ
หล่อมากค่ะ
นี่พูดหล่อไปกี่คำแล้ววันนี้
หล่อมากค่ะไม่ใช่หล่อมากค่ะอย่าใช้คำว่าหล่อเฉย
หล่อเก่งรวย
รวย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 ไม่ได้ค่ะรวยในตัวละครเนาะ
ไม่ทองมาแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รวยรวยรวยรอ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 
อ่ะภาพภาพนิ่งนะภาพนิ่งกล้องกล้องไหนกล้องไหนถ่ายยกมือเลยจ้า อ่ะกล้องไหนอีกไหมคะ อ่ะมองกล้องกลางจ้า กล้องนี้ค่ะภาพนิ่งนะคะ ขอกล้องนี้ค่ะ แล้วขอมือถือข้างล่างค่ะ แล้วต่อกล้องนี้นะคะ กล้องกล้องนี้นะคะ อ่ะกล้องอีกไหมจ๊ะ ขอกล้องกลางด้านบน อ่ะกล้องกลางบน กล้องไหนอีกไหมจ๊ะอ่ะวิดีโอวิดีโอช่องสาม
ไม่กล้ายกเยอะจากแรกเปียก
mini heart mini heart
โวยวาย
วิดีโอ มือถือ
อ้าว
ไม่นัดกันเลย
อ่ะ อ่ะกล้องมือถือนี้นะจ๊ะ โอเคมาหนึ่งสอง
อันนี้วิดีโอหรือกล้อง
กล้องไหนไหมจ๊ะเสร็จไหมหมดแล้วเนาะโอเคเรียบร้อย
ตรงไหนนี่
มองลงมองลงเลย
ค่ะ
เตรียมตัวไปรอแล้วป่ะ
ป่ะ เรียบร้อยอ่ะพี่แป๊ะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ไปเดินแอคก่อน
ไม่ไม่ค่ะค่ะ
ป่ะโอเค
มีคนสามเหลี่ยม
ไปลูก